Hello test. Hello test. 1 2 3. Hello test. 1 2 3. Yup. Hello test. 1 2 3. Okay. The sound is coming. The sound is coming. The sound is coming. Okay. Okay, good. Okay, good. Welcome to channel Wilaibrands. สวัสดี เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ ที่เล่น TikTok อยู่นะคะ Wilaibrands นะคะ เป็นร้านขายชุดลูกไม้ค่ะ วันนี้ก็เอาชุดลูกไม้สวยๆ มาให้เพื่อนๆ และพี่ๆ แม่ๆ ได้ชมกันนะคะ เพราะช่วงนี้มีลูกค้าทักมาจาก TikTok เพิ่มขึ้นเยอะมากนะคะ ว่าอยากได้ชุดสวยๆ อยากจะแคปภาพหรืออยากจะเลือกซื้อนะคะ วันนี้ก็เลยเอาชุดสวยๆ มาให้ลูกค้าได้ชมกันสำหรับชุดลูกไม้นะคะ ที่ไม่ว่าจะเป็นครู เป็นข้าราชการ เป็นใดๆ ใครๆ ก็แล้วแต่นะคะ วันนี้นะคะ 9 เดือน 9 ค่ะ เป็นวันเกิดพระองค์พระพิฆเนศด้วยนะคะ เราก็จะต้องมีความไรดอกหยอกย้อยขนาดนี้เลยนะคะ เพื่อเป็นการเคารพศรัทธาท่านด้วยนะคะ วันนี้ค่ะวิไลก็เอาชุดสวยๆนะคะ มาเริ่มต้นกันเลยถ้าพร้อมแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์กดใดๆให้บ้างก็ดีนะคะ จะได้แบบว่ามีความสุขร่วมกันนะคะว่าเราได้เข้ามาแล้วนะคะ ชื่ออะไรบ้างคะทักทายกันได้นะคะ หาไซส์ไหนสีอะไรบอกได้นะคะ แม่เป็นคนจังหวัดไหนเพื่อนๆเป็นคนจังหวัดอะไร จะแต่งงานบวชงานแต่งงานมงคลงานบุญบ้านงานมงคลสมรสใดๆก็ตามแต่นะคะ สามารถที่จะ มาได้เลยมาคุยกันได้นะคะ ว่าเนี่ยอยากได้ชุดประมาณนี้นะคะ โอเค เข้ามากันแล้วนะคะ เข้ามากันยังเอ่ยนะคะ คนก็เริ่มเข้ามาเยอะมากๆแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Channel YouTube นะคะ สวัสดีค่ะคุณแม่ Channel TikTok นะคะ สวัสดีค่ะ แล้วก็ Channel Facebook นะคะ แต่ถ้าเกิดมองกล้อง TikTok นะคะ วันนี้วิไลขอ mainly นะคะ mainly เลยที่ TikTok นะคะ เพราะว่ามันเป็น the first time that I present my our shop นะคะ at TikTok นั่นเองนะคะ Hope you enjoy on my life นะคะ Today I went to make merit with the Ganesha นะคะ ก็คือวันนี้ไปไหว้พระพิฆเนศมานะคะ แล้วก็ขอให้นะคะ คนที่ได้ดูวิดีโอนี้คลิปนี้นะคะ หรือว่ากำลังดูไลฟ์สดนี้อยู่นะคะ เฮงรวยปังด้วยกันทุกๆคนนะคะ มากันแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ ชุดลูกไม้ Wilaibrands นะคะ ก็จะเอาชุดสวยๆมานำเสนอกันนะคะสำหรับเพื่อนๆ แม่ๆ ที่เข้ามาแล้วนะคะ ดูกันพร้อมๆกันเลย ถ้าได้ยินเสียงชัดไม่ชัดยังไงบอกนะคะ เดี๋ยวจะได้แบบว่าซูมใกล้ซูมไกล ซูมระยะให้เพิ่มขึ้นนะคะ มากันรุ่นแรกเลยค่ะ ชื่อรุ่นว่านะคะ A 002-1 นะคะ A002-1 นะคะ ตัวนี้จะเป็นผ้าลูกไม้นะคะ สีกลีบบัวค่ะ ตัวลูกไม้จะมีการปักเลื่อมนะคะ เป็นคอเจ้าหญิงคอวีแบบนี้นะคะ เป็นคอเจ้าหญิงคอวีแบบนี้ ด้านหน้าด้านหลังสวยหมดนะคะ ตัวในชุดเนี่ยมีกระโปรงให้ด้วยนะคะ แต่วันนี้เยอะมากๆ ขออนุญาตนำเสนอ present เป็นเสื้อก่อนนะคะ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้มั่นใจว่า เฮ้ยงานนี้งานแต่งงานบวชงานนี้ของฉันเนี่ยมีของฉันเนี่ยจะต้องแต่งตัวสวยมากๆ สวยแน่ๆ สวยปังๆ ก็ต้องมีของฉันเนี่ยแหละ โดยที่ใส่ชุดลูกไม้ Wilaibrands นี่นะคะ ตัวนี้นะคะ A002-1 ค่ะ หากต้องการนะคะ หากต้องการทักแชทได้เลยนะคะ ที่ Line แอดนะคะ Line แอด Wilaibrands นะคะ WILAIBRANDS ทักแชทได้เลยนะคะ ทักแชท แอด Wilaibrands นะคะ Line แอด Wilaibrands นะคะ ทักไลน์แอด Wilaibrands ได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ A002-1 นะคะ ตัวนี้นะคะมีตั้งแต่ไซส์ S นะคะ S ก็คืออก 34 จนถึงไซส์ใหญ่สุดคืออก 48 นะคะ 5XL ถ้าคุณลูกค้ายังอยู่ใน range นี้นะคะ 34 จนถึง 48 เนี่ย สามารถทักมาถามได้เลยนะคะ This is the Thai Elegance Leg Shirt นะคะ Leg Shirt นะคะ We have size S until 5XL. If you want to order, you chat me like at Wilai Brands นะคะ WILAIBRANDS. This is the first one that I present in the live. โอเคนะคะ The second one ตัวที่สองนะคะ จดรหัสนะคะ จดรหัสดีๆนะคะ ตัวนี้ค่ะ ชื่อรุ่นว่า G G005 นะคะ G005 G005 นะคะ เป็นสีชมพู rose gold สีทองแบบนี้เลยนะคะ G005 สวยเสียเป๊ะปังมากๆนะคะ G005 นะคะ ตัวลูกไม้นะคะ มีลายปักเลื่อมแบบนี้ด้วยนะคะ ตัวลูกไม้มีลายปักเลื่อมแบบนี้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบที่ใช่นะคะ สามารถทักแชทมาถามได้เลยนะคะ ที่ Line แอด Wilaibrands นะคะ ที่ Line แอด Wilaibrands นะ ถ้าพร้อมทักแชทเลยได้นะคะ มีแอดมินตอบอยู่นะคะ ถามว่ามีหน้าร้านที่ไหนบ้าง ตอนนี้วิไลมีหน้าร้านอยู่ที่โครงการทิวลิปสแควร์อ้อมน้อยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อ่านแชทไปด้วยนะคะ ใครกำลังจัดงานแต่งงานแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยอยากหาชุดให้คุณแม่หรือแบบงานอีเวนต์กฐินงานบวชอันเนี้ยแม่กำลังจะต้องไปออกงานเป็นเจ้าภาพนะคะ เป็นเจ้าภาพงานกฐินแล้วรู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยคุณขาต้องใส่ชุดให้สวยเสียเป๊ะปังนะคะ ก็ต้องชุดลูกไม้ Wilaibrands เท่านั้นนะคะ Only at Wilaibrands นะคะ มีหน้าร้านค่ะ ส่งของสวยตรงปกแน่นอนนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ส่งของสวยตรงปกแน่นอนนะคะ มาต่อกันนะคะ มาต่อกันที่ชุดลูกไม้ Wilaibrands นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนกล้องนิดนึงนะคะ ถ้าได้ยินเสียงชัดไม่ชัดยังไงบอกนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวต่อมานะคะนี่เลยนะคะ นี่ รหัสนะคะ รหัสนะคะ สีจะเป็นสีชมพู rose gold นะคะ สีจะเป็นสีชมพู rose gold ค่ะ รหัสนะคะ A008 นะคะ A008 นะคะ นี่ มีนี่ด้วยนะคะ มี ระบายตรงแขนนะคะ นี่ชื่อว่ารหัส A008 นะคะ เป็นสีชมพู rose gold ค่ะ สีชมพู rose gold นะคะ ตัวนี้นี่มีโบแต่งข้างแขนด้วยค่ะ มันเหมือนปีก butterfly ปีกผีเสื้อนะคะ ตัวนี้นี่เหมือนปีก butterfly ปีกผีเสื้อนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นผ้าวาเลนติโนนะคะ เนื้อนิ่มอย่างดีเสียๆเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปรับกล้องนิดนึงนะคะ เนื้อนิ่มอย่างดีนะคะ ตัวนี้ตัวปกนะคะเป็นนี่เลย3มิตินะคะ ตัวปกเป็น3มิติแบบนี้นะคะ มองเห็นลายลูกไม้เห็นไหมเป็นตัวปก2ชั้นชื่อรุ่นว่า A008 A008 นะคะ เดี๋ยววิไลใส่ให้ดูนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นกระดุมหน้าค่ะ ใส่ง่ายมากๆนะคะ ใส่ง่ายมากๆ บอกได้เลยว่าใส่ง่ายมากๆนะคะ นี่ เห็นไหมคอก็ไม่ได้ชิดจนเกินไปยังเห็นสร้อยอยู่นะคะ ยังเห็นสร้อยอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆแม่ๆค่ะ ตัวนี้เนี่ยชื่อรุ่นว่า A008 มี2สีนะคะ คือสีชมพูและสีทอง อกของเขานะคะ มีตั้งแต่อกไซส์ M อก 36 จนถึงอก 48 นะคะ อก 36 จนถึงอก 48 นะคะ ถ้าชอบถ้าใช่นะคะ สามารถสั่งกันได้ชื่อรุ่นว่า A008 ค่ะ ตัวนี้นะคะนี่ A008 นะคะ เสียไหมเสียไหม เสียไหม นี่ด้านหน้าด้านหลังนะคะมีลูกไม้เต็มตัวหมดนะคะด้านหน้าด้านหลังมีลูกไม้เต็มตัวหมดแบบนี้เลยนะคะ นี่ชื่อรุ่นว่า A008 นะคะตัวกระโปรงของเขานะคะจะเป็นผ้าวาเลนติโนเนื้อนิ่มอย่างดีนะคะผ้าวาเลนติโนหางปลาด้วยนะคะสำหรับคุณแม่ๆที่แบบหาชุดสวยๆนี่แขนระบายนะคะสวยทรงเสียค่ะ ตัวต่อมานะคะชื่อรุ่นว่า A003 ค่ะ A003 ตัวนี้เนี่ยสีโอรสนะคะตัวนี้เป็นสีโอรสนะคะตัวปักเลื่อมนะคะเหมือนจะเหมือนมีหยดน้ำค้างอยู่บนเสื้อเห็นไหมคะจะมีรอยระยิบระยับจับตาแบบนี้เลยตัวคอนะคะเป็นคอปาดค่ะด้านหน้าด้านหลังสวยหมดนะคะตัวนี้นี่สวยเสี้ยๆมากๆเลยค่ะชื่อรุ่นว่า A008 นะคะ A008 นะคะตัว A008 เนี่ยตัวผ้าเนี่ยจะเป็นเหมือนไหมญี่ปุ่นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีเนื้อค่อนข้างนิ่มและใส่สบายมากๆนะคะเดี๋ยวขออนุญาตถอดตัวนี้ก่อนนะคะ ถอดก็ง่ายนะตัว A008 เนี่ยถ้าคุณแม่ชอบใช่อย่างไรนะคะสามารถทักแชท LINE @wilaibrands นะคะ inbox มาถามได้เลยนะคะ inbox มาถามได้ชื่อรุ่นว่า A008 นะคะตัวนี้ มีไซส์ตั้งแต่อก 36 จนถึงอก 48 นะคะตัวนี้นี่ A008 นะคะ A008 ค่ะ ตัวต่อมานะคะชื่อรุ่นว่า A003 นะคะ A003 ตัวนี้นะคะ A003 เนี่ยจะเป็นแขน butterfly 2ชั้นนะคะนี่แขนเป็นปีกผีเสื้อ 2 ชั้นแบบนี้นะคะเป็นดีไซน์ลิขสิทธิ์เฉพาะ Wilaibrands เลยนะคะเป็นลายลูกไม้ แล้วแต่งชายแขนด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่หาเสื้อลูกไม้นะคะหรือชุดลูกไม้มันมีกระโปรงให้ด้วยนะคะรุ่นนี้สามารถนะคะทักแชทมาถามได้ที่ LINE @wilaibrands นะคะนี่เลยหรือเบอร์โทรนะคะ 0953766659 เรามีหน้าร้านอยู่โครงการทิวลิปสแควร์อ้อมน้อยด้วยนะคะสามารถแวะเข้ามาเลือกชมกันได้มีหลากสีหลายสไตล์ค่ะ ตัวต่อมานะคะชื่อรุ่นว่า G004 นะคะ G004 นะตัวนี้เนี่ยมีไซส์เล็กนะคะตั้งแต่อก 36 จนถึงอก 42 นะคะ G004 สีจริงของเขานะคะคือสีชมพูนะคะสีจริงของเขาคือสีชมพูชมพูแบบหวานๆมุกๆอะค่ะตัวลูกไม้นะคะมีการปักเลื่อมที่ลายดอกด้วยคุณพี่จะเห็นความแวบๆๆๆของเขาใช่ไหมคะเนี่ยเรียกว่า G004 สีชมพูนะคะ G004 สีชมพูนะคะชอบใช่นะคะทักมาถามได้ใส่แล้วจะเป็นยังไงคะก็ตัวนี้จะเป็นคอปีนแขนระบายแบบนี้นะคะ บางครั้งนะคะ เวลาเราจัดงานแต่ง เราอาจจะมีความแบบว่าวุ่นวาย ยุ่งวุ่นวุ่นอะไรอย่างเงี้ยกับการแบบจัดของชำร่วย จัดขนมแจกจำการ์ด ถ่ายรูปหาตากล้องจองโรงแรม จนลืมคิดไปว่าอุ้ยคุณแม่ฉันจะใส่ชุดสีอะไรดีเนี่ยเพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆหรือคุณแม่ที่กำลังดูอยู่เนี่ย ก็มาดูในไลฟ์นี้เลยค่ะ แล้วก็ลองพิจารณาดูว่า เอ๊ะ แม่อยากจะสวยในลักษณะไหน แม่อยากจะดูดีอย่างไร แม่อยากจะดูงามขนาดไหนนะคะ ก็มา F กันในไลฟ์นี้ได้นะคะ หรือถ้าเกิดแบบมาดูไลฟ์ย้อนหลังนะคะ ก็ไลน์แอด WilaiBrands นะคะ ใส่แอดแล้วก็ WilaiBrands นะคะ BRANDS นะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นสีกะปินะคะ ตัวนี้เป็นสีกะปิค่ะ ตัวเสื้อนะคะ เราทำเป็นลูกไม้เหมือนล้อมคอต่อสร้อยอย่างนี้นะคะ ล้อมคอต่อสร้อยนะคะ ก็คือจะเป็นคอกลมนะคะ แขนตรงระบายแบบนี้เลยค่ะ สวยงามเสียเปียปังมากๆนะคะ ด้านหน้าด้านหลังสวยหมดชะมดชะม้อยแบบนี้เลยนะคะ ตัวผ้านะคะเป็นผ้าวาเลนติโนด้วยชื่อรุ่นว่า G014 นะคะ G014 รุ่นนี้เนี่ยมีไซส์ M จนถึงไซส์ 2XL ก็คือ M อก 36 จนถึงไซส์ 2XL คืออก 42 นั่นเองนะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบที่ใช่นะคะ ชื่อรุ่นว่า G014 นะคะ G014 นะคะ รุ่นนี้นะ ถ้าชอบถ้าใช่นะคะ ก็มาได้เลยนะคะ ชุดลูกไม้ Wilaibrands นะคะ อยู่ที่โครงการทิวลิปสแควร์อ้อมน้อยนะคะ แล้วก็เราส่งออนไลน์ทั่วโลกด้วย Welcome to Channel Wilaibrands นะคะ If I say Thai don't have people to ask the question to me I will say English okay? Welcome to Channel Wilaibrands นะคะ We are the Thai Elegance Like this. Today I will introduce the new design for you wearing to your kid marry นะคะ or you some marriage นะคะ หรือแบบงานกฐินต่างประเทศนะคะ ตัวนี้ค่ะ the color is rose pink rose pink นะคะ It's very shiny and we put the lace with the star lace นี้นะคะ embroidered lace ค่ะ นี่ We have some embroidered lace on the shirt. This is the blouse, right? We have size M until 5XL. If you want to order me, you can text me in like at you put at and put WilaiBrands or calling to me 095 376 6659. We are the Thai shop นะคะ เรา delivery in Thai เลยนะคะ 60 บาท for delivery ค่ะ นี่ ตัวนี้ the code is A001 นะคะ รหัสนะคะ A001 นะคะ A001 นะคะ มีสีฟ้าและสีชมพู rose pink นะคะ แต่ถ้ามาสั่งทีหลังช้าหมดอดนะจ๊ะ ช้าหมดอดนะจ๊ะ รุ่นนี้นะคะเป็นงานสไตล์ไทยมากๆนะคะ The Thai Style นะคะ รหัสนะคะ G010 นะคะ G010 นะคะ G010 ตัวนี้นะคะ G010 นะคะ G010 รุ่นนี้นะคะจะเป็นงานแบบว่ามีลูกไม้ เต็มๆแบบนี้เลยนะคะคอจะค่อนข้างปีนๆทึบๆแบบนี้นะคะแล้วก็มีการพรางด้านหน้าทำให้เราดูไม่อ้วนนะคะทำให้เราดูไม่อ้วนด้วยข้างหน้าแบบนี้นะคะเป็นระบายชายวีแบบนี้ตัวแขนนะคะเป็นแขนยาวทำให้เราดูลุคแบบคลาสสิกคุณนายหรูๆไปเลยนะคะด้านหน้าสวยหมดหยดย้อยชะมดชะม้อยมีด้วยกัน2สีค่ะก็คือสีชมพูและสีทองนะคะถ้าเกิดเราอยากได้ความลุคแบบหวานๆก็สีชมพูถ้าเราอยากได้ลุคหน้าเกณฑ์ขามเราก็สีทองไปนะคะ แต่ถ้าเราอยากได้ลุคที่แบบว่าคนไม่ค่อยชอบก็เรียกว่าสีข้างนะคะ ถ้าเกิดได้ลุคไม่สีข้างก็สีทนได้นะคะส่วนใหญ่จะเป็นลุคสีทนได้นะคะลุคสีทนได้นะคะสำหรับลูกค้านะคะที่อยากได้สีไหนนะคะก็ลองทักหรือคอมเมนต์มาถามดูได้นะคะว่าอยากได้สีอะไรสีอะไร นะคะ บางวันนะคะเวลาที่เรานะคะ
เวลาที่เรา
เสียงดังเสียงดังนะคะมีการเสียงสะเทือนสะท้อนออกมานะคะเวลาที่เรานะคะรู้สึกว่าเอ้ยเราอยากจะแบบว่า เก่งกล้าสามารถใส่ชุดสวยๆแล้วก็ดูปังๆดูโหดๆหรือแบบดูลุคคลาสสิกดูดีไซน์ดีๆนะคะก็ต้องชุดลูกไม้ Wilaibrands เท่านั้นนะคะถึงจะแบบดูดีไซน์ดีแล้วก็เดินที่ไหนก็เฉิดฉายเพลิงเพลิดชะมดชะเมยไปเรื่อยเปื่อยได้นะคะมาต่อค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นโคตรขายดีอีกรุ่นหนึ่งนะคะรุ่นโคตรขายดีอีกรุ่นหนึ่งสีของเขานะคะจะเป็นชมพู rose pink เอ้ยไม่ใช่สิชมพู rose gold แม่จ้าชมพู rose gold จ้าชมพู rose gold นะคะสีนะคะจะเป็นชมพูอมทองลายระยิบระยับจับตาแบบนี้แขนนะคะแขนจะเป็นแขนระบายแบบนี้นะคะชื่อว่า A002-2 คอเจ้าหญิงสีชมพู rose gold นะคะแขนก็จะเป็นแขนระบายค่ะถ้าคุณลูกค้าอยากจะเห็นนะคะว่าใส่หุ่นแล้วจะเป็นยังไง Oh my god here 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 you can see at the our model นะคะนี่เลยค่ะพอใส่หุ่นแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ มีกระโปรงสวยหมดชะมดชะม้อยแบบนี้เลยนะคะมีกระโปรงสวยหมดชะมดชะม้อยแบบนี้เลยนี่เลยค่ะ A002-1 นะคะ A002-1 เอ้ยขีด2ค่ะขีด2ขออภัย A002-2 นะคะเป็นเสื้อลูกไม้ปักเลื่อมนะคะเป็นเสื้อลูกไม้ปักเลื่อมนะคะเป็นเสื้อลูกไม้ปักเลื่อมตัวนี้นะคะจะมีเลื่อมประดับทั้งหน้าและหลังนะคะสำหรับลูกค้าแม่ๆเพื่อนๆที่อยากจะใส่ชุดลูกไม้ปังๆนะคะไปงานไหนงานนั้นที่แบบมีความเป๊ะปังวังเวอร์นะคะต้อง A002 ตัวนี้เลยค่ะ A002-2 นะคะชุดลูกไม้สีชมพู rose gold ค่ะถ้าสนใจนะคะทักแชทไลน์แอดนะคะ Wilaibrands หรือ 766659 โทรสั่งได้นะคะ Delivery around the world นะคะ ที่ร้านเรานะคะเป็นชุดตัดสำเร็จพร้อมส่งนะคะ ชุดตัดสำเร็จพร้อมส่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณลูกค้าขามั่นใจได้เลยค่ะว่าได้ของแน่นอนนะคะ ของที่ยกนี่คือตัดสำเร็จงานตรงปกนะคะ ตัวต่อมานะคะ ชื่อรุ่นว่า A006 ค่ะ ตัวนี้มีแคนแกน พาดบ่าเล็กๆนะคะ ชื่อรุ่นว่า A006 นะคะ มีด้วยกัน2สีค่ะ คือสีชมพู rose gold และสีทองนะคะ สีชมพู rose gold นะคะ ตัวนี้นี่เลือกลูกไม้กว่า 30 แบบนะคะ กว่าจะได้ลายนี้เข้ามานะคะ คุณพี่ค่ะ คุณเพื่อนค่ะ คุณน้องค่ะ ดูความระยิบระยับจับตาเป็นลายกุหลาบของเขาสิคะ แล้วมีนี่ปาดบ่าและด้านบนเนี่ย มันจะไม่ทำให้เราดูไหนหลามหาได้ไหลหนาเติบด้วย เพราะว่าตัวนี้เราเล่น texture แบบว่าเป็นลายลูกไม้ซ้อนกับผ้าตะข่ายนะคะ มันจะทำให้เราดูบางผิวเหมือนเนื้อหนังของเราเนี่ย มีลูกไม้ประดับอยู่บนกาย แต่มันจะไม่ทึบเหมือนลำตัวแบบนี้นะคะ มันจะไม่ทำให้เราดูตัวใหญ่ตัวอ้วนหรือไหล่หนาบาเบอร์นะคะ โอเคนะ ตัวนี้ชื่อรุ่นว่า A006 A006 นะคะ สนใจทักแชทไลน์แอดก็ไลน์แอด Wilaibrands หรือ 0953766659 ได้นะคะตัวต่อมาจ้า นี่เลยจ้า G011 นะคะ G011 สีชมพู rose gold นะคะ G011 สีชมพู rose gold ตัวนี้นะคะ จะเป็นคอวีปั๊บหน้าอย่างนี้นะคะ คอวีปั๊บหน้าอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โห มั่นใจได้เลยว่าคุณลูกค้าจะได้ของสวยงามอลามแชะแนตะลึง ประหนึ่งว่าชุดรุ่นนี้นี่แบบเกิดมาเพื่อคุณแม่เลยโดยเฉพาะนะคะ ชื่อรุ่นว่า G011 นะคะ มีกระโปรงในเซ็ตให้ด้วยนะคะ ชื่อรุ่นว่า G011 ออกงานแต่งงานไหนงานนั้นนะคะ ต้องมีนะคะ ความเสียของ G011 นั่นเองนะคะ รุ่นต่อมานะคะ ชื่อรุ่นว่า G004 นะคะ G004 นะ G004 นะคะ G004 รุ่นนี้นะคะ จะเป็นรุ่นที่เป็นแขนสั้นคอปีนค่ะ ตัวเสื้อลูกไม้จะเป็นสีชมพูมุกนะคะ นี่ G004 ตัวนี้ไม่ประดับเลื่อมค่ะ ใส่สบายเก๋ๆได้กับผ้าไหมทุกชนิดนะคะ หรือจะซื้อกระโปรงของเราไปด้วยก็ได้ เป็นทั้งชุดยกเซตไปเลยก็ได้นะคะ สนใจทักไลน์แอด Wilaibrands ได้เลยนะคะ หรือโทร 0953766659 นะคะ รุ่นนี้ชื่อรุ่นว่า G004 นะคะ G004 นะ รุ่นถัดมานะคะ อันนี้ชื่อรุ่นว่า G009 นะคะ G009 นะคะ G009 ตัวนี้จะเป็นคอปีน ปักเลื่อม แขนสั้น งานเสื้อแบบว่าโชว์สะโพกนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะมีการเย็บเอวเข้านะคะ เพื่อระบายเป็นสะโพกแบบนี้นะคะ นี่ นี่ นะคะ สวยไหมชอบปะนี่เลยนะคะ G009 นะคะ ตัวนี้คือ G009 นะคะ ได้ยินเสียงชัดไม่ชัดยังไงบอกนะคะ G009 ลูกไม้จะเสียเปปังอย่างนี้เลยนะคะ ตัวถัดมานะคะ ตัวถัดมานะคะ ชื่อรุ่นว่า A005 จะเป็นชุดลูกไม้สีชมพู หวานหวาน ขอย้ำคำว่าหวานหวานนะคะ ตัวแขนนะคะจะเป็นแขนกระบอกนะคะ ตัวลูกไม้จะเป็นเหมือนลายสะเก็ดน้ำค้างบนใบหญ้า หรือบนดอกไม้ที่แบบเกิดเมื่อขึ้นยามเช้านะคะ จะมีความระยิบระยับจับตามากนะคะนี่ ชื่อรุ่นว่า A005 นะคะ มีไซส์ตั้งแต่ M จนถึง 5XL นะคะ M จนถึง 5XL สนใจทักแชทไลน์แอบได้ที่ @wilaibrands หรือ 0953766659 หน้าร้านมีอยู่ที่โครงการทิวลิปสแควร์อ้อมน้อย เพราะฉะนั้นการซื้อของกับวิไลได้ของแน่นอนไม่มีแบบว่าส่งปลายทางแล้วไม่เหมือนแบบ หรือแบบส่งปลายทางแล้วแบบ ไม่ใช่ของอะไรอย่างนี้ฮะมิจฉาชีพต้องระวังถูกปะตอนนี้แบบมิจฉาชีพมีเยอะ บางทีแบบว่าส่งสลิปปลอมให้แม่ค้าก็มีน่ากลัวนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ต้องระมัดระวังด้วยเนาะ ก็นี้นะคะก็มา present หรือก็มาทักแชทแนะนำนะคะสำหรับสินค้ารุ่นต่างๆที่เป็นโทนสีชมพูนะคะ แล้วเดี๋ยวในไลฟ์หน้านะคะ นี่ เราจะเพิ่มเติมอีกมากมายให้กับลูกค้านะคะ ก็ขอบคุณที่วันนี้รับชมไลฟ์นะคะ ขอให้ทุกคนเฮงรวยปังสุดๆ รวยสุดๆ ดีสุดๆ สุขภาพดีสุดๆนะคะ ด้วยรักจากใจ Wilaibrands ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ